โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันค่ะ
僕はここでオーバーブロットした。
เราโอเวอร์บรอดอยู่ที่นี่
オルトと一緒に外を目指した。同級生たちに負けた。 <laughs>
มันหมายจะไปที่ท้องฟ้าด้านนอกกับออโต้ แล้วก็แพ้ให้กับเพื่อนร่วมชั้น
何が兄ちゃんに任せとけだ。
เอาหน้าที่ไหนมาพูดว่าให้มาเป็นให้เป็นหน้าที่ของพี่จ๋าเองกันล่ะ
いつも僕はお前たちに助けられてばっかりじゃないか。
มีแต่พี่นี่แหละที่เป็นฝ่ายได้รับความช่วยเหลือจากพวกน้องๆอย่างพวกนายต่างหาก
情けない。本当に。
น่าสมเพชจริงๆน่าสมเพชที่สุด
世界を救うために、あなたの力を貸してほしいんだ。イデアシュラウドさん。
อยากจะขอยืมแรงของคุณเพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้ คุณอีเดียเชา
何が起こってるか全然わからないけど、オルトが僕に助けを求めてる。
ถึงจะไม่รู้เลยสักนิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ออโต้ต้องการให้เราช่วย
帰らなきゃ。あの子のところへ。
ต้องกลับไปหาเด็กคนนั้น
お、ようやく目が覚めた。でも残念。
โอ๊ะในที่สุดก็ฟื้นขึ้นแล้วสินะ แต่น่าเสียดาย
ほんと、実につまんないことなんだけど、なんか忘れてるんじゃないかな。
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ออกจะน่าเบื่อไปหน่อย แต่เหมือนจะลืมอะไรไปเรื่องหนึ่งนะ
え？
知ってるでしょ？冥府の門は不可逆。
รู้ใช่ไหมล่ะว่าประตูของนรกอ่ะมันย้อนกลับออกไปคนละทางไม่ได้
冥府の王として、一度ここに入り込んだ魂を、そうやすやすと元の世界に返すわけにはいかないよ。
ในฐานะราชาแห่งนรกไม่สามารถปล่อยที่จะให้วิญญาณที่หลุดเข้ามาในที่นี่ได้ออกไปสู่โลกเดิมได้ง่ายๆหรอกนะ
他のみんなに示しがつかないからね。
เพราะว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่น
ふひひ、冥府の王とは大きく出ましたな。
ๆกล้าพูดซะเต็มปากเต็มคำเลยนะว่าเป็นราชาแห่งนรก
でもオルトこそなんか忘れてるんじゃないかな。
แต่ตัวออโต้เองเถอะก็ลืมอะไรไปเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
お前が持ってるブロッドを燃やす呪い、いや祝福は僕も受けている。
คำสาปที่เผาไหม้พลังบล็อตที่แกที่นายมีอยู่น่ะไม่สิคำอวยพรที่ว่านั้นน่ะพี่ก็มีเหมือนกัน
ここにいるとどんどん力が湧いてくるんだよ。全知全能の力を手に入れた気分だ。
ยิ่งอยู่ที่นรกนี่ก็เหมือนพลังก็ยิ่งเต็มเปี่ยมขึ้นมาทั้งพลังทั้งความสามารถเหมือนมันกำลังล้นเต็มอัดแน่นในตัวไปหมด
イメージするのは最強の自分。
ภาพที่อยู่ในหัวคือเราที่แข็งแกร่งที่สุด
はあ。
へえ、僕とやろうっての。
อืมคิดจะสู้กับผมเหรอ
クソ生意気な弟に兄の意見見せてやりますわ。
กับน้องชายที่ทำตัวหรือทำตัวอะไรไงทำตัวเหลือเกินแบบเนี้ยจะต้องถูกพี่ดุให้เข็ดหลาบ
僕がこの冥府の中で負けるなんて。
ผมเนี่ยนะจะแพ้การต่อสู้ในนรกนี่
どういうことだ。ブロッドが全て兄ちゃんに従って。
มันเรื่องอะไรกันพลังบล็อตทั้งหมดมันทำตามคำสั่งของพี่
ブンバだブンブンブン、はあ。
はっはっは、もう降参？泣きが入るのが早いんじゃないの？
ว่าไง ยอมแพ้แล้วเหรอ ร้องไห้เร็วเกินไปหน่อยหรือเปล่า
その程度で冥府の王を名乗ろうなんて、いきりも大概にしてほしいっすわ。
ได้แค่นั้นแต่กล้าออกปากเรียกตัวเองว่าเป็นราชาแห่งนรกเนี่ยจะอวดดีก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ
せいぜい冥府の王かっこ代理がいいとこ、称号は返上していただきましょうか。
เต็มทีก็เป็นได้แค่ราชาแห่งนรกวงเล็บตัวแทนเท่านั้นแหละ ขอเอาป้ายชื่อคืนก็แล้วกัน
今この時から冥府の王のアチーブメントは僕のものだ。
ตั้งแต่ตอนนี้เวลานี้เป็นต้นไป Achievement ตำแหน่งราชาแห่งนรกอ่ะเป็นของฉัน
ああはっは。
ตอนท้ายเหมือนพี่แกไอนิดนึง
そうだよ。
อืม ใช่แล้วล่ะ
お前をいつまでもこんなところの王になんかしておけるか。
จะยอมปล่อยให้นายอะอยู่ในนรกแบบนี้เป็นราชาในที่นี่ตลอดไปได้ยังไง
そのためにも僕はここに留まっているわけにはいかない。
เพื่อการนั้นแล้ว เราเองก็จะมาหยุดอยู่ที่นี่ไม่ได้
通らせてもらうよ。
ขอฉันผ่านไปก็แล้วกัน
ゲームセットマッチ。ゲートトゥアンダーワールド。
Game Set Match ประตูสู่โลกแห่งนรก ก็คือเป็น Unique Magic ของอีเดียที่ใช้ไปในตอนหกนั่นเอง
いってらっしゃい、兄ちゃん。
ไปดีบานีนะพี่จ๋า
全宇宙があなたを待ってるよ。
ทั่วทั้งจักรวาลกำลังรอพี่อยู่นะ
うん、うるさいな。誰だよ。
อืมโหนโหจริง ใครเนี่ย
ああ、やっと出た。おーい、もう朝だよ。
โอ้ยในที่สุดก็รับสายสักที เช้าแล้วนะ
あんた誰？
นายเป็นใคร
誰って、実の弟のこと忘れたの？僕だよ、オルト。
ถามว่าใคร นี่ลืมน้องแท้ๆไปแล้วเหรอเนี่ยผมไงออโต้เอง
オルト？ああ、なんだ、夢か。
อะไรเนี่ยความฝันเหรอ
ひひ。
ど、どうしたの兄ちゃん。
หึเป็นอะไรไปเหรอพี่จ๋า
ネトゲでレア素材ドロップしまくったのも、推しのエスエスアールさんまい抜きしたのも。
ที่ของแรมัน drop ในเกมรัวๆหรือจับ เอส เอส อาร์ ของ main ได้ตั้งสามใบ
マッスル紅石がネトゲ引退してないのも、入学式生身で出たのも全部夢。
ที่กล้ามเนื้อสีชาติยังไม่ได้เลิกเล่นเกมออนไลน์แล้วก็ที่เราได้ไปร่วมพิธีเปิดการศึกษาตัวเป็นๆก็คือความฝันหมดเลย
ゼロからひゃくまで拙者の願望。はい、オタクの妄想アーツ。
ทั้งหมดก็เป็นแค่ความต้องการของกระผมตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยเออความมโนของโอตาคุพอ
ええ、何言ってんの？
หึพูดอะไรของพี่เนี่ย
はあ？何言ってんのはこっちのセリフですわ。
หืมคนที่อยากถามมามันทางนี้ต่างหาก
僕の弟はロイヤルソードアカデミーなんていう胸がムカムカするほど陽キャ揃いのキラキラ学園になんか通ってない。
น้องชายของฉันน่ะไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนออร่าวิงวับอย่าง Royal Sword Academy ที่เป็นที่รวมหัวของ character ธาตุแสงที่เห็นแล้วแบบในใจมันก็ครั่นเนื้อครั่นตัวหมด
エスエスアール前代未聞の問題児揃いのナイトレイブンカレッジに僕と入学したヒューマノイドのオルト。
แต่เป็นออโต้ที่เป็น humanoid ที่เข้าเรียนในโรงเรียน Night Raven College ที่เป็นที่รวมหัวของเด็กเจ้าปัญหาที่ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์มาก่อนระดับ เอส เอส อาร์
それから暗くて陰気臭い冥府にいるファントムのオルト。
แล้วก็ออโต้ที่เป็น phantom ที่กำลังอยู่ในนรกที่มีกลิ่นอายเหม็นอับชื้นมืดมนไปหมด
僕の本当の弟はその二人だけだ。
น้องชายที่แท้จริงของฉันอะมีแค่สองคนนั้นเท่านั้น
ま、待って兄ちゃん、僕の話を聞いて。
เดี๋ยวสิพี่จ๋าฟังที่ผมพูดก่อน
ああ、悪いんだけど。
อ่าก็ขอโทษด้วยละกัน
ゲームやアニメの年下キャラ以外にお兄ちゃんって呼ばれて喜ぶ趣味はないんだよ。
ฉันน่ะก็ไม่ได้มีงานไม่ได้มีรสนิยมชอบให้ character อายุน้อยกว่านอกเหนือจากในเกมหรือในอนิเมะมาเรียกว่าพี่จ๋าหรอกนะ
ねえ、あんた誰？誰がこんな悪趣味な夢を僕に見せてんの？
นี่นายเป็นใครเนี่ยแล้วใครเนี่ยที่มาทำให้ฉันมาเห็นความฝันแปลกๆแบบนี้
幻覚魔法？それとも悪の組織の洗脳ヘッドセット？それにしたってシナリオにセンスがなさすぎ。
เป็นเวทมนต์ที่ทำให้เห็นภาพหลอนเหรอหรือว่าเป็นอ่าเครื่อง headset ที่ใช้ล้างสมองขององค์กรผู้ชั่วร้ายเออแต่ก็แบบคิดฉากได้แบบ nonsense มาก
幸せな結末が迎えられなくなったから勝手にリセット。余計なお世話もいいとこだ。
ๆเพียงแค่เพราะว่ามันไม่ได้จบลงด้วยจุดจบแบบที่มีความสุขก็เลยอยากจะ reset ด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอช่างแบบยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยนะ
それがどんな結末であれ、
ต่อให้ตอนจบนั่นจะเป็นยังไงก็ตาม
ハッピーエンドかどうかは僕が決める。
มันจะจบแบบ happy end หรือเปล่าอ่ะ ฉันจะเป็นคนกำหนดด้วยตัวเอง
後でカスタマーセンターにレシート並みのお気持ち長文を送らせていただきますわ。
เดี๋ยวไว้จะส่งคอมเมนต์ที่ยาวเป็นหางว่าวเหมือนกับใบเสร็จไปที่ customer center ให้รู้เลย
じゃあ。
บาย
オルト、そこにいるんだろ。
ออโต้อยู่ตรงนั้นใช่หรือเปล่า
おかえり、兄さん。
กลับมาแล้วเหรอพี่ฮะ
驚いたよ。僕もここに再び来るのに苦労したのに、まさか兄さんが自分で戻ってくるなんて。
ผมตกใจหมดเลยกว่าผมจะกลับมาถึงที่นี่ได้นี่แบบเหนื่อยแทบแย่ แต่ไม่นึกว่าพี่อ่ะจะกลับมาด้วยตัวเองได้แบบนี้
ただいま、オルト。その、まずは謝らせて。
พี่กลับมาแล้วออโต้อืมก่อนอื่นขอพี่ขอโทษก่อนนะ
お前をたくさん傷つけた。本当にごめん。
ที่ทำให้นายเจ็บปวดหลายเรื่องเลยขอโทษจริงๆนะ
ねえ、兄さん。そんなことよりさ。
นี่นี่พี่ฮะแทนที่จะพูดถึงเรื่องนั้น
僕、一人で宇宙に行ったんだよ。それに、マレウスさんとのバトルは危機一髪だった。
ผมอะได้ไปถึงจักรวาลไปในอวกาศด้วยนะ แล้วก็ได้ต่อสู้แบบบุดหวิดปะมือกับคุณมาเรอุสมาด้วย
兄さんが寝てる間に、スターローグの主人公にも負けない大冒険をしたんだ。
ระหว่างที่พี่กำลังหลับอยู่อ่ะผมได้ไปผจญภัยยิ่งใหญ่ระดับที่ไม่แพ้ตัวเอกในสตาร์ล็อกเลยนะ
そんな弟に対して、ごめんよりも、言うべきことがあるんじゃない？
น้องชายอุตส่าห์ไปลุยเรื่องมาตั้งซักขนาดนั้น มีเรื่องอื่นที่ควรพูดมากกว่าคำขอโทษหรือเปล่านะ
すごいよ、オルト。よく頑張ったね。
สุดยอดเลยออโต้ พยายามเต็มที่เลยเนอะ
宇宙一かっこよすぎて、兄の威厳がズタボロですわ。
เท่ที่สุดในจักรวาลนี้ จนคำสอนของพี่อ่ะมันแบบแหลกเป็นเสียงๆไปเลยแหละ
<laughs> そうでしょう。何せ僕は、
ใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่าผมอ่ะ
異端の天才が作り出した世界一のヒューマノイドだからね。
เพราะผมคือฮิวแมนอยด์อันดับหนึ่งในโลก ที่อัจฉริยะนอกรีตเป็นคนสร้างขึ้นมายังไงล่ะ
ひひ、そういやそうだった。
อืมแต่ว่าไปก็จริงแหละ
拙者たちなら全宇宙を支配する日もそう遠くありませんな。なんつって。
ถ้าหากว่าเป็นพวกกับผมแล้วก็วันที่เราจะได้บงการทั้งทั่วทั้งจักรวาลน่ะมันก็คงอยู่ไม่ไกลแล้วว่าไปนั่น
でだ。
แล้วก็
あの、拙者、実質でふて寝からのシームレスに今ここなんだけども。
แต่ว่ากระผมหลังจากที่งีบหลับไปในห้องของตัวเองแล้วก็จู่ๆไหลมาอยู่ตอนนี้ณตรงนี้ได้แบบไร้รอยต่อ
一体全体何が起こってるわけ？
ตอนนี้ทั้งหมดเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
はあ、なるほど、理解。
อย่างนี้นี่เองเข้าใจ
と言いたいところだけど、母さんにパソコンの中身全部見られたショックがでかすぎて。
ก็อยากพูดว่าเข้าใจอยู่หรอกแต่พอดีว่าช็อกเรื่องที่โดนคุณแม่เห็นของข้างในคอมพิวเตอร์ซะหมด
マレウス氏がドチートすぎることしか理解できなかったが。
เลยจับใจความได้แค่ว่ามารุอุชิแบบว่าใช้สูตรโกงแบบโคตรโกงอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
き、緊急事態だったから、元気出して。
อืมอืมอืมร่าเริงไว้นะพอดีมันเป็นเหตุฉุกเฉินอะ
嘘でしょ。絶対あれとかそれとか全部見られてる。
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยต้องโดนเห็นนู่นเห็นนี่หมดเกลี้ยงแล้วแน่เลย
して、どうして。
อืม ทำไม ทำไมกัน
僕が何をしたって言うんだよ。
นี่ผมไปทำอะไรให้
完全に無関係。もらい事故。拙者リリア氏の送別会すら行ってないし。
โคตรจะไม่เกี่ยวข้อง โดนลูกหลงซะงั้น กับผมไม่ได้ไปงานเลี้ยงอำลาลิเลียชีซะหน่อย
なのになんで母親にパソコンの中身を見られる事態になってるの。意味わからん。
แล้วไงถึงจู่ๆมาโดนแม่ตัวเอง เห็นของข้างในเนื้อในคอมพิวเตอร์ซะหมดอย่างนี้ล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
精神的に火種がごひゃくおくポイント超え。
ได้รับ damage ทางจิตใจเกินกว่าห้าหมื่นล้านแต้ม
それは本当にそう。誰にも予想ができない不幸な事故だった。
อืม มันก็จริงนั่นแหละ ถือเป็นเหตุไม่คาดคิดแสนเศร้าที่ไม่มีใครเดาออก
だ、大丈夫だよ兄さん。母さん、特に何もコメントしてなかったし。
เออ แต่แต่ไม่เป็นไรนะพี่ฮะ คุณแม่ก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรซะหน่อย
そのちょっと気遣ってる感。男子高校生として逆に一番されたくない忖度。
โอ้ยไอความรู้สึกแบบว่ามาใส่ใจกันจิ๊ดนึงเนี่ย ในฐานะนักเรียนชายมปลายแล้วแบบไม่ค่อยอยากโดนทำใส่เลยนะ
拙者がブロットを焼却する体質じゃなかったらオーバーブロットもんですぞ。
ถ้าเอาก็กระผมไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่สามารถบอสได้แบบเนี้ยก็คงแบบบอสแตกไปเรียบร้อยเลยแหละ
マレウス主命、この恨み晴らさでおくべきか。
มาริวชิความแค้นนี้ต้องชำระ
こうなったら普段から強キャラムーブを崩さずすかしまくりのあの男が。
พอเจอแบบนี้ ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ชอบทำตัวเชิดเชิดแล้วก็ไม่ทำตัวแหกคาสุดแกร่งอยู่เป็นปกติ
鼻水垂らしながらギャン泣きして許しを請う情けない姿を見ないと気が済まない。
จะต้องทำให้มันร้องไห้แบบร้องเอ๋งแบบจำว่าอ่าจนน้ำมูกขี้มูกโป่งแล้วก็มาคุกเข่าขอโทษ ไม่งั้นฉันจะไม่พอสาแก่ใจ
さあ、どうしてやろうか。ふひ。
เอาละจะทำยังไงดีเนาะแล้วก็หัวเราะ
な、なんて悪意に満ちた企み顔。
เป็นหน้าที่คิดวางแผนชั่วร้ายได้สักขนาดนั้น
これは、絶対に怒らせちゃいけない人を怒らせちゃったかもしれないね。
แบบนี้แปลว่าคงจะทำให้คนที่ไม่สมควรทำให้โกรธดันโกรธขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะสิ
ひひ、見せてやりますわ。陰気な冥府で鍛えた究極の陰キャの力。
จะแสดงให้ดูเองพลังของคาธาตุมืดขั้น ultimate ที่ถูกฝึกมาแล้วจากนรกอันแสนมืดมิด
待ってろよ、マレウス・ドラコニア。
คอยดูรอดูเลยมาเลโอสดาโกเนีย
とっておきの弱みを握って仕返ししてやるからな。
จะจับจุดอ่อนของแกแล้วก็เอาคืนให้สะสมเลยให้ดู เออ จบลงไปแล้วค่ะ เป็นตอนที่เรารู้สึกว่าแบบ พี่เดียหลากรสชาติหลากอารมณ์มากเกิน มากๆแบบ เห็นทั้งตอนงงตอน happy ที่กด main ได้ตอนสับสนที่เจอน้อง ตอนที่ร้องไห้แล้วก็ตอนโกรธ แบบว่า <laughs> คือเหมือนเหมือนเป็นอารมณ์สลับว่าโอ้โหนี่ก็แบบสุดจะโอตาคุสักพักหนึ่งก็หล่อเว้ยแล้วก็สักพักหนึ่งก็อะไรว่ากลับมาตลกอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็คือแบบโดยรวมคือสนุกมากเป็นแบบการย้อน อดีตที่แบบว่าทำให้ unique magic ของอีเดียมแบบมามีบทอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนแรกก็แอบสงสัยอยู่จากคราวที่แล้วว่า อีเดียจะได้เปิดประตูนรกซ้ำอีกทีเมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้มาเห็นแบบการใช้งานในแบบนี้แล้วมันก็เฮ้ยสุดยอด กับซีนที่แบบว่าชอบมากที่อีเดียบอกว่าแบบมีน้องชายอยู่แค่สองคนที่เป็นฮิวแมนอยกับน้องชายที่อยู่ในนรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอือพี่จ๋า แต่จริงๆแล้วก็แอบ แอบอยากให้อีเดียแบบว่า มีน้องที่อยู่รอยัลซอสอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สามอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ให้เป็นตัวอย่างของจินตนาการต่อไป โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาฟังตอนนี้คือเราอาจจะยังไม่ได้เปิดสเปซต่อจากนี้เพราะรู้สึกว่า มีอะไรที่อยากพูดมากมายแต่ก็เก็บอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาฟังในวันนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะในตอนหน้า เย่